ไหว้เพื่อแบบว่าให้
ให้เขาออกจากท้องไปกินข้างนอก
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะแบบเขาไหว้ไหว้บอกว่าเราเรารับนะผีปู่ย่าแล้วถึงปีหนึ่งเราจะกลับไปไหว้ท่านนะ เหมือนแล้วว่าบรรพบุรุษเราอ่ะเคยมีผีปู่ย่าแล้วเราบ่มีใครสืบทอดมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคงมันจะเหมือนอันอย่างบันดาลใจให้เรามามาโดนตัวเราเงี้ย
อืม
ถึงเราถึงถึงอาจจะมาแก้หรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
เจ้า
เราก็เลยทำทำเพื่อความสบายใจที่บอกเฮ้ยเสียเงินเสียทองให้น้องก็ทำให้ลูกไปอย่างนี้ค่ะ
อืม เจ้าแล้วไปเดียวเป็นไงห้อง
ไม่รู้ก็ยังแบบเห็นแบบมันยังขึ้นได้เลย
เหนื่อยใช่ไหม
อื
วิ่งไปเอาไอ้นี่มา
มถ้าอย่างไรน้องอยากฮื้อฮื้อไปที่บ้านน้องก็ว่าฮื้อปิ๊กไปตัวน้องเลยก็ได้
ค่ะ
น้องเขาจะปิ๊กวันพุธนี้
พูดนี้ค่ะ
เจ้าน้องอยู่ที่แม่โจ้แม่โจ้คันทรีวิวขอเบอร์หน่อยละเจ้าค่ะเดี๋ยวน้องยิงใส่เลยนะเบอร์อย่างเจ้า
ค่ะ ค่ะศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งสองแปด ศูนย์ห้าสองเก้า
ชื่ออย่างเจ้า
ชื่อจิ๋มค่ะป้าจิ๋ม
อันป้าจิ๋มน้องพรน้องน้องน้องยิงเข้าไปหาป้าจิ๋มละ
ค่ะ
นะคะ เจ้าป้าจิ๋มเนาะแล้วลูกสาวชื่อน้องพลอยเนาะ
ค่ะ ชื่อน้องพลอยค่ะ
ชื่อนี้เป็นดีมาก
เนี่ยคงจะมีบุญวาสนาได้เจอกันน้องเคยคิดอยู่แล้วนะกับปรึกษากับพี่สาวอยู่
เจ้า
ว่าหนูอยากจะไปหาหมอปลาน้อยอ่ะสักวันจะคงมีโอกาสเนาะเนี่ย
เจ้า
น้องก็พอพยายามติดต่อติดตามที่ว่าพี่ขอไลฟ์สดทุกยัดทุกที่เลยนะแต่พอดีมันติดธุระก็ไม่ได้ไปอ่ะค่ะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ติดธุระไม่ได้เจอแล้ววันเนี้ยจะมาขอพรเนาะแต่แต่คืนนี้พระคริสต์เพิ่นก็มาทำพิธีให้น้อง
อืมศาสนาคริสต์เนาะ
นี่กะ ศาสนาคริสต์เข้ามา
เจ้าเอามาไหว้ตู้เจ้าได้ป่ะ
ค่ะ
ศาสนาคริสต์แล้วมาไหว้ที่นี่ได้เหรอ
โอ้ไม่ใช่น้องพุทธค่ะแต่ว่าคนใกล้บ้านอ่ะเพิ่นเอ็นดู
อ๋อ อืม
เพิ่นก็มาทำพิธีให้ก็ได้อ่ะ
งั้นงั้นเราขออนุญาตมาถามทางวิทยาศาสตร์บ้างแล้วกันคุยกับพี่หมอเกตได้เลยค่ะว่า
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นกับทีนี้พี่หมอเกตเมื่อกี้แอบได้ยินพี่หมอเกตพูดว่าเปรยๆว่าก็อาการของกรดไหลย้อนนะคะ
อาการเหมือนกรดไหลย้อนมากนะคะอาการเหมือนมากแต่ว่าก็เดี๋ยวคงต้องให้ให้หมอปลาช่วยดูเพิ่มแต่ว่าถ้าทางการแพทย์อ่ะ
อืม ค่ะใน ค่ะ
แล้วก็แค่คุณแม่ยืนยันว่าตรวจมาทั้งหมดแล้วนะคะตรวจทั้งหมดแล้วก็อาการเขาก็ชัดเจนว่าเขาก็แสบร้อนแสบร้อนลิ้นปี่จุกเวลากลืนค่ะใช่ไหมคะตั้งแต่คอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงทรวงอกอะไรเงี้ยแล้วก็มีแสบร้อนท้อง
ทรวงอก ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารไม่ค่อยได้ตอนนอนก็เป็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีแบบนอนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
นอนไม่ได้แล้วก็ใจสั่น
ใจสั่นใช่ค่ะ
จับหัวใจนี่เต้นแบบแรงมากเลยนะแบบอยู่ๆก็
ค่ะ แต่ว่าตรวจหัวใจแต่คุณแม่พาน้องไปตรวจหัวใจมาแล้ว
เดินอยู่ธรรมดาเนี้ยค่ะ ไปแล้วค่ะแล้วหมอบอกว่าก็ไม่มีปกติดี
ค่ะอาการทั้งหมดเนี่ยเป็นอาการของกรดไหลย้อนทั้งหมดเลย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เดี๋ยวถ้ามันไม่ดีขึ้นก็เดี๋ยวให้คุณหมอปลาช่วยดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าทางการแพทย์ก็ดูชัดเจน
กรดไหลย้อน
ต้องทานยาด้วยนะคะ
นะคะแต่ว่าผีปู่ย่าไม่รู้ออกมาหรือยังอันนี้เราต้องไปดูอีกที
ค่ะ
นะคะ
ค่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเป็นว่ายังไงถ้าจะขึ้นไปไปตัวน้องได้เลยขึ้นรถไปตัวน้องเดี๋ยวไปนั่งกับแอดแลนได้แล้วก็เอ่ออย่างใดจะไปกับบอกน้องแล้วกันตะกี้นี่น้องเบอร์ไปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันมาขอพรก็ได้เลยเนาะ
ค่ะ
อันก็เดียวหมู่น้องเขาจะไปขอห้อง
ค่ะ
เจ้าและยังใดจะปิกเลยก็ว่าใดเจ้า
ค่ะ เดี๋ยวกับเนี่ยพอดีหมอจ้างรถเปิ้นมาน้องอยู่บ้านลูกอรุณนี่ไม่ได้ค่ะลูกอรุณสามเนี่ย
อืม อ๋อ ใกล้ๆนี่เจ้าอืม
ค่ะจะมีสองบ้านบ้านอยู่ในเมืองตัวเอง
เจ้าเจ้าอ๋อ
อยู่ในเมืองประตูเชียงใหม่นะคะ
อ๋อเจ้า
ค่ะ
อันน้องขออนุญาตขอตัวก่อนนะเจ้าแล้วฝากกันเนาะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างใดโทรมาบอกว่าจะไปไม่ได้เมื่อไรบอกเนาะอันนี้ฝากช่องตัวอันนี้ช่องอะไรหมอปลาแฟมิลี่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 เหรอเจ้าโอเค
ค่ะ ค่ะ ใช่ ดูดูทุกช่องเลยค่ะดูทุกช่องเลยค่ะ
อันกระเดียววันพุธเนาะได้เลยเจ้าสวัสดีเจ้า
ค่ะวันพุธนี้ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะใครที่มาไหว้ที่นี่ คุณจะสองใจไม่ได้แล้วคุณต้องมีใจเดียวและหนักแน่นที่สุดคือขอได้อย่างเดียวสวดเสร็จปุ๊บอธิษฐานขอแค่อย่างเดียวอย่าขอสองอย่างนะจะไม่ได้เลยเลย
นี่นะครับแล้วก็ตามคุณหมอน้ำฟ้าเข้ามานะครับ
เมื่อเราบูชาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกขึ้นว่า ข้าพเจ้าผู้นี้
ตามคุณหมอน้ำฟ้าเข้ามา
ถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
แล้วแล้วตอบ
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวใส่ไว้กับตัวแล้วขอกับหลวงพ่อ
อืม นี่คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขอให้มีทุกวันก็สำเร็จไปอย่างได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับหลวงได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
อืม
ต้องใช้ทูบค่ะต้องใช้ทูบ
อ๋อนี่คือพิธีกรรมนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราบอกชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจด้วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด พูดเสร็จแล้วก็บอกว่าขอให้หลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยเร็ว
อืม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีสติ สติ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ เอาหมวกคืนเอาหมวกคืน หลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่พระพุทธรูปแล้วก็